สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
ซื้อมาแล้วก็เฮ็ดเข้าไป
พากันไปซื้อเนื้อครับผม ซื้อเนื้อมาเฮ็ดใส่งานบุญครับมื้อนี้ เฮ็ดบุญหาแม่ใหญ่ครับผม แม่ใหญ่แม่ย่าล่ะครับ คุณแม่ของคุณพ่อผมเองนะครับ เพิ่นเสียกะเดี๋ยวพ่อปู่อยู่ คุณปู่อยู่ แต่เพิ่นบ่กินก้อยคือแต่เก่าแล้วครับ ซุมื้อนี้ร่างกายเพิ่นบ่ดีปานใดครับ ครับ พากันไป
เฮาก้อยเอา เฮา
โอ้ย ก้อยไส้เพิ่นโลดเนาะ นี่ครับ เบิ่งเนื้อครับผม 20 กว่าโลครับผม ทั้งเนื้อต้ม เนื้อเอาะ เนื้อก้อย กับทีมงาน กับพี่แอบ กับญาติพี่น้องนี่แหละครับ
โอ้ คันปาดมันก็บ่เข้าแบบนี้
ครับ โอ้ เนี่ยครับ ติดมัน
โอ้ย ปักมันมุน แล้วผู้เฒ่าสิกินนำได้
โอ้ย ก้อยเนื้อติดมันแล้วมันคักพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ บ่าวภูมิไปจุดบั้งพลุนะครับ นี่แหละครับ งานออกพรรษาครับผม บุญกฐิน โอ้ นี่ครับ นี่ครับ มาเด้อ มาเอาบุญกฐินนะครับเด้อ ออกพรรษาแล้วก็มาเอาบุญกฐินครับ มื้ออื่นมีหมอลำพร้อมครับ
เฮ้ย บุญกฐินแล้วงานลอยกระทงตัว
บ่ เบิดล่ะ เอ้า คุณแม่สายเปย์มาบ่ทันซ้ำ นี่ครับ มีแต่
อันนี้มันคืออีหยัง
เนื้อไง นี่ครับ นี่ครับ อยู่ เอา ยังอีกตัวนี่ พ่อปู่เพิ่นก็นอนในมุ้งครับ
ตึ้ม
โอ้ นี่ครับ แต่เก่าจุดบั้งไม้ไผ่ได้แต่เก่า เอา
สายเปย์ไปไส
โอ้ย สายเปย์เพิ่นอยู่กับพลุพุ้น
โอ้ บ่
นี่ครับ บรรยากาศมาครับ มาฟักเนื้อที่นี่ครับ กินก้อยนำกันมาที่นี่ นี่ครับผม มีแต่ญาติพี่น้อง แต่พี่น้องกันละครับ เฮ็ดงานบุญกันนี่นะครับ
โอ้โห
เออ
เราเตี๋ยเนาะ
เห็นมันสิฟักดีนะครับ
เสียงฟัก เสียงซอย เสียงซอย เสียงมือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ มาฟักเนื้อ ก้อยซอยจุ๊งานบุญนำกันครับ มื้ออื่นบุญกฐินครับผม
อันนี้สิฟัก
ก้อยใส่นี่ ก้อย ได้หยิบ
เขาสิฟักได้นี่
เออ มา มา
เขาได้ฟักเออ
นี่ฮอดเถ้าแก่เด้อ
ใส่อ่อนๆ อยู่นี่ครับเด้อ
เอา นี่
นี่บ้าน
ข้าวมันกำลังข้าวเด้นี่ ผู้ใดพยายามใส่กินข้าวเด้อ มีน้ำ
ข้าวไปได้บัดนี้ เอาข้าวไว้ โอ้โห ข้าว ข้าว
พยายามรอบก็ได้บ่
บ่ได้แล้ว
แสดงว่าพยายามมันจะใส่
ตับเด้อบัดนี้ ตับเด้อ
ตับเลยครับ ตับเลย
ตับงัว ตับงัว ตับเลยดิ
ให้หลักพูดเช็ดแก้วแล้วบ่
โอ้ย พี่ยังสิได้กิน
กำลังมา
กินเนื้อเลยเนาะ ข้าวกับข้าวเลย
เนื้อสดๆ ใหม่ๆ เลยครับ
ตอนนี้งามเด้อตับ
ในช่องสายปีครับผม ตอนไปซื้อ แถมเป็นแถมครับผม เพราะว่าสายปีเพิ่นลูกค้าประจำ
ยุ่งก็หลายบาท
เพิ่นนั่นไปซื้อประจำ
ลงแม่ ยุ่ง
ถาแก้วเนาะ
ยุ่งนอนแล้ว
มีข้อดีปานใดเด้นี่
บ่
ฟักแห้งแล้วจะสิให้
สิให้อยู่นี่
ครับ แม่นบุญตะกี้เด้ จุดเรื่องบั้งไม้ไผ่เด้เนาะ เฮ็ดอัน เออ
วันนี้กินตับเด้อ บัดนี้เด้อ
จ้า
มีแนวรองได้จังได๋
เบิดจักเป็น
เอา
น้อยแล้ว
น้อยสองใหญ่
สองใหญ่บ่
นี่มันยังไม่ได้กินเลยแม่
มีเกิดหน่อยไม่มีแต่ มีแต่กระโปงโคตรดี
เอาไปพอดจะไม่เหรอ
กินบ้านเจ้าไหม
ฮะ
บ้านเจ้าอ่ะ
ข่อยก็มาเมื่อกี้เนาะ
โอ้ยแม่นเนาะ
ครับ เฮีย เสี่ยเพิ่น เสี่ยใหญ่เพิ่นก็มานำพร้อม
เสี่ยใหญ่
เอา
คือว่าบ่
เออ เสี่ยบ่ตึง
บ้านนายกไม่มาอยู่นะ อดเอา อดได้ ได้เรียกตั้งกันได้ไว้เด้
ต้องรอประยุทธ์ลงก่อนเด้อมื้อนี้
หยุด หยุด หยุด
โอ้ หยุด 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 หยุด
ฮัลโหล ฮัลโหล อันเรื่องฟักเนื้อเดี๋ยวว่าผม บอกเรื่องฟักเนื้อดีกว่า เอา เดี๋ยวมาคบกันได้เลย
เอาเรื่องฟักเนี่ย ตับเลยบัดนี้ตับ
ตับครับตับมาที่ดู
ตับงามๆเลย
โอ้ยคือหอน
บอกบ่าวหุ้มฝนมีขาเขาฝนได้
บ่าวหอยไปหาเห็ดบ่นี่
บ้าบ่
เบามาไปเบามากับบ่มี
โอ้คนละครับตัวนั้น
หันไปรอดมันเก่งสมัยอยู่
นี่เลย
มันปั่น
เนื้อต้มเนื้อต้มครับเนื้อต้มอีกครับผม
มันก็ได้เรื่องของเขาอย่างพ่อก็อย่างแดงอย่างนี้
โอ้แซ่บไหม
ลองปรับกระดาษดูดิมันนิ่ม
โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วครับบ่าวหอยมาแล้ว เสียงรถมาแล้ว
หอยหน้ารับครับ
มาครับเด้อ
บ่ได้มาคำไผเด้อ
อันลุงหอยเลยนั่นเราเนี่ยเนาะ
ไปยังหอยบ่
โอ้สายจวดกินตับมาแล้วครับ
มาเอาเห็นบ่พี่
โอ้ตายแล้ววะ
แล้วกูมี
ก็นั่นละ
เอาโอ้โห
หลายหลายหลาย
แค่หน้ามันนะทำยังไงเจบไป
หาเขียงมาอีกเนี่ยเบิดล่ะ
หมัวหมัวนี่หมัวก็ใส่ก้อยไหม
จ้าเลย
สายเป็นไปซะแล้ว
นี่ครับ สายเปเล่ครับ สายตับบ่นั่นมาเมียสายตับมัน
นี่เด็
ว่าเอาจานมาใส่ว่า
ครับ
เยี่ยงปากว่า
โอ้ข้าวนี่
แต่หน้า
เรื่องข้าวมัน
ใส่นี่ไว้
เอิกมัน
นี่บ่จานมาใส่
ข้าวกับผักชีดา
ข้าวห้าวนี้กัน
สู้ๆกันกินตับเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยตายตายตาย
เอ๋ว่าโกงตา
ต้อง เอิ้นคนมาในแม่เนาะเอิ้นใส่เสียง
เอ้ยผมนี่
เออโอ้ยคอย
โอ้มาแล้วบ่
นี่ครับ นี่ครับ สูตร10แจวแจวงัวสูตรกับแพงเพชรครับผม
โอ้ยมาไกลพวก
มาไก่ครับเด้
โอ้เจ้ากันแบ่งซะก่อนเนาะเอาแบ่งก่อนเถอะเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ
นั่นมา
สูตรกระแพงเผ็ดได้นี่
มาแต่ไก่เนาะ
ผมเรียกว่าต้มบ่มี
คือเจ้าผมบ่นุ่งสาวมีบ่
หาเห็นเอาตัวมา
ฮึบ
เป็นหมูไว้นี่คือเราจะไปหาเห็ด
โอ้ นี่ครับ
ตับเด้อ
ตับครับ ตับ ตับ
ใหม่ๆ เด้อ กินเบิ่งเด้อบาดนี้ ตับเด้อบาดนี้เด้อ
ตับครับผม ตับบาดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาอยู่ ขาเดียวขาถ้วย
อ๋อ ใส่ซุ้มมาฝากไป เพิ่นปักก้อย
โอ้ นี่เด้อ ที่นี่เด้อ ผู้ไปนั่งไก่ในตู้มันแม่
แม่อยากเข้ามาแม่
เข้ามาแม่
นี่ครับ สายเปย์เพิ่นอยากให้เห็นช่วงจังหวะ โอ้ย
แก่แล้วเจ้า
มาแม่เด้อ ผู้นั่งอยู่เก้าอี้
หยอดมันหน่อย
เป่าแก๊สหน่อย
นั่งอยู่เก้าอี้มาครับ มา มา มา
ได้ยังว่าเท่าไหร่ คือบ่เฮ็ดหยังอยู่ คือบ่กินหยัง
หม้อเผื่อไปเช็คงานแล้ว
โอ้ เป่าแก๊สหน่อยเด้อ
เป่าแก้บ่
เผื่อไปเช็คงาน
ได้
โอ้ ฟักแค่หม้อแล้วก็นะผม
เด้อบัดเด้อ
ฮึบ
แม่
อย่างนี้เนาะ มันนี่เนาะ
มันหลุดอีหลีเนาะ
หัวหัวหัวกันนะหัว
หน่อยกว่า
นี่เลยครับ คนอีสานมักกินแบบนี้แหละครับผม อย่าว่ากันนะครับ แนวแซ่บ
เอาแม่
แนวแซ่บทีมงานเลยล่ะ
ใส่ยาคานนะ
ลิ้นแม่ ลิ้นแม่ ลิ้นแม่เราไม่นั่ง ใส่หม้อใดนี่
นี่แหละ
โอ้ย ช่วยมันเป็นแนวนี้
ครับ แจ่วสูตรกำแพงเพชรครับผม นี่คันแทนาครับ
แค่จังสิก็ไปได้ตัวนี้เนาะ
ทำไร
นี่เขาอยู่เด้ แต่ว่ากินกระด้างบ่ได้
ด้างบ่ได้
พวกเขาถ้วยอยู่บ่ เป็นเจ้าอยู่บ่ ถ้วยอยู่บ่
พี่เด้ ย่าง ย่างเด้
ปาดไว้ให้อยู่ มันบอกไว้ หลายนี่แหละ
ขม สูตรขมเลยครับ สูตรแจ่ว
แกงไม่ไป เดียว
นี่น้ำ
นี่น่ากินตับ
มันฟักกูหลาได้มีนะวันนี้เป็นฟักกันที่ม่วนตำพูดเลย
คันแท้ คันแท้มาได้นั่น คันแท้มาจากปากกันนะ เพราะว่าคันแท้มันบ่ค่อยขาดเด้
ไหน
ปีนี้นั่นหมดแล้ว
โอ้ นี่บ่
บ่ตัดหญ้า
โอ้ คันนี้เนาะ นี่ตัดหญ้าเปลี่ยนดิ
ข้าวตัวนั้น
แบ่งเอา แบ่งเอา บ่มันเลย
เอา เอา ยังไง ไปหาคน
เอาพี่ก็ได้ ไปแทงให้
ไปชีวิตคนขับ
เอาไปนะ
ขาดเคียงเลย
เดี๋ยวไปหาเคียงก่อนเด้อ เขียงแข็งมาใบนี่
จ้า จ้า หามา
เมียนี่ไปเมีย
นี่บ่
นี่พูดมาเนี่ย
หาเม็ดโตมานำ ฟักนำ
ไล่ออกมากันนะ ไม่วันไม่ได้ผมมีบ่
หาหยัง หาหยัง
มันต้องมีตัว
มาเถอะ
ไหนเอาหยัง
เดี๋ยวรอตอนนี้กำลังเฮ็ด ใส่อ่อนครับผม ก้อย
เอาเครื่องใน
พอดีมันกินรถซาเล้งมันมาที่มีตู้
นี่แต่มีดขวา มันมีมีดซื้อ
ครับ
เสีย
บรรยากาศนะ ปากบ่ตี
ฟักแล้วเฮาใส่ใส่อยู่
ของไง
ปนกันแล้วบอกกับอันฟักกับอันบ่ฟักเป็นคือจังได๋
นี่ฟักเอาไว้หมอน รู้เลยไปก้อยนะ
ใส่กันเด้อเนี่ย จะบาดกันเด้อ จัดการก่อน มีดก่อน ไปดำไปก่อน
เพิ่นเมาน่ะบ่ได้อยู่ดีแล้ว เพิ่นคุ้มบอกนิทานให้ฟัง
นี่แต่เพิ่นเก่งคักแล้ว แต่พอนิทานเพิ่นเล็งเขาเล็งเขา
เล็งเขาเล็งเขาแล้วก็นอน
บอกยังไง เดี๋ยวมีนิทานก็บอกสู่ฟังไงอยู่ นี่มันคือเล็งเป็น
เกี่ยวกับจักรยังไงข้าจะไปนอก
เอาไปครับ ใส่แต่ตับไปทางไหน โอ้ย ไปให้
นี่ค่อยปรุงให้บอก ได้เกี่ยวลงหมดดิ
อันนี้ต้ม แซ่เลยครับ แซ่เลย
ใส่ไว้เนี่ย เขามา
บ่ดอกนะครับ บ่าวหอย เพิ่นก็ยากเวียกยากงานครับ มีเอฟซีถามหาบ่อยดูครับผม
ใส่เห็ดน้ำตะมา
โอ้โห
ไปบ่ติด
โอ้ย มันบ่หลายคนบ่
เอาออกอีกก็ได้
เอาออกเนื้อ เนื้อมาฟักมา
นี่
โอ้ย เนี่ยครับ
เอาออกเล็กน้อยก็ได้ น้อยกว่า
มันบ่หลายคน
มันบ่หลายคน
เอามาเครื่องในอ่ะ จะไปถือไปยังสั่น
ว่าจะใส่ก้อยทำได้ไหม เอาผู้เฒ่า
เอาไปใส่ก้อยได้นี่ โอ้ย
มันใส่หลาย ว่าหลาย
หลายใส่อยู่นี่มีแต่ใส่
เอาเครื่องนึงแต่ละอย่าง
ก้อยเครื่องในเนาะ
เอาเครื่องนึง
ปอดเฮามาใส่ต้มครับผม ต้มต้มพร้อม มาเด้อครับเด้อ มาเอาบุญเด้อครับเด้อ มื้ออื่น
ตามหากระเบิดแล้ว
อยากกินก้อยฝีมือบ่าวหอย
ใส่แล้ว
จำเลยดิ
พูดเลย ฝากเลย
รับมาครับผม
เอาขาวแม่น
โอ้
ผมสมัยโบราณ
เออ ในการครับ ใส่ข้าว นึ่งข้าวกินฮ้อนๆ กับก้อยเด้อครับผมมื้อนี้
เออ แม่น
โอ้ยครับ
แต่ของโบราณมีแต่ผู้เฮ็ด มันบ่โบราณอะไรอยู่นี่
<laughs> ผู้เฮ็ดนี่เป็นของสดอยู่
เออ อันนี้โบราณเด้อ
ครับ
มันเหมือนเป็นว่า
ก้อยใต้ก็ได้ครับ
ไหนอ่อนอยู่นี่
ลงมาข้างล่างก็ได้
นะ ไหนแก่ไหนอ่อน
ไหนอ่อนไหนแก่ครับ เป็นก้อยครับผม ก้อยเด็กครับผม มันเดียวกันนะ ครับ ส่วนเครื่องใน ส่วนเอียง เนื้อสดๆ เลือด ในนี่เบิดครับผม นี่ครับ ก้อย ก้อยดึก แบบขมๆ เลยครับ นี่ครับ เลือดเต็ม
ตายบ่เรื่องบ่
จ้า จัดเลยครับ
โอ้ เรื่องแต่ว่าได้เท่ากันน่ากิน
นี่ครับ งานบุญ งานบังสีแล้วครับ ฟักเนื้อก้อยเนื้อ บุญกฐินครับ มีหมอลำพร้อมเด้อครับ มื้ออื่น
คณะหยังกัน
ครับ
คณะบ่รู้หมอลำซิ่งเลย หมอลำซิ่ง คณะหยัง ตักนอนนี่เนาะ 70,000 ว่าซั่นได้ยินเขา
นั่นแหละ แบบนั้นเลยล่ะ
70,000 อยู่เด้ว่าซั่น โอ้ย หน่อยโพดแนวตัก
ที่ในเปิดจัดจังได๋ครับนี่
เอาหลายบ่เลือด
กะแบบสดเลยล่ะ เออ หลายๆ หน่อยท่าน
หลายหน่อยบ่ โอ้ หน่อยเว้ย
โอเค มันบอกครับ
หมดเลย
นี่ครับ นี่ ก้อยร้อยเลือดขมๆ ครับผม แต่ว่าคุณปู่ผมบ่กินแล้วซุมื้อนี้ เพิ่นบ่ <laughs> ซดเลือดแล้วครับ บ่ เพิ่นอยากกลืนยาก โอ้ย เดี๋ยวเก่ามาถ่ายคลิปเพิ่นมันซดแต่เลือดเด้ เพิ่นบ่กินตอนเด้ แม่นเพิ่นสิซดเอาอย่างเดียว บ่กระเพาะเพิ่นบ่ค่อยย่อย
โอ้ มันกระเพาะบ่รับ
ซิมเลยเฮ็ด
นะครับ ประเทศนี้
แกงมะกอนทำเลย จางหรือเค็ม
โอ้ เป็นไง แซ่บบ่ ทั้งคณะ เอ้า
คณะนี้แซ่บอย่างเดียวครับผม จวดอย่างเดียว
ขมบ่ ขาดขมจักหน่อยบ่
ไม่ยิ่งกินนี่บ่ก้อยเด้อกัน
ก็เยี่ยมนะ
อันเด้
เด็ดเนาะ เออ นี่ เปิดแล้วบ่นี่
เปิดแล้วจ้า
เดี๋ยวมันขมแห้งแล้วมันสิกินบ่ได้ จางบ่
โอ้ บักนาวย่ำจะมันหลายกันบ่
โอ้ย โพดแล้วเฮ้ย โอ้ เพิ่นบักนาวไปเฮียนไผก็มีแต่ว่าเก็บเอาเนี่ย
มันนั่น
ปีนี้ดี
มันหล่น
ดีว่าปีนี้ ผมว่าสิปลูกบักนาวขายเป็นโมฆะไปเลย บักเตือนกี่ได้กี่บักนาวเกี่ยวกาวกันเนี่ย
โอ้ย
วันนี้ปลูกต้นเดียวเดียวปีนี้กี่แดกไหมนี่
ว่าเนาะ
เจ้าปลูกขายเจ้าต้องดึงได้ มันได้อย่าง
นอกดู
นะครับ ก้อยเสร็จเรียบร้อย ก้อยขมตั้ง
โอ้ย กิ่วไปไว้หม้ออย่างนั้น
นี่ครับผม ก้อยมาแล้วครับ ก้อยเดิกนี่นะครับ
เขาว่าขาดอยู่คนผู้ใดก็บ่ถามนี่เดียว
โอ้ เสียงหัวเทวดาขึ้นมาเตือนเนี่ย
สวัสดีจ้า
จ้า มาครับ มากินก้อยนำกัน
เนื้อลูกน้ำแซ่บ
แซ่บ
เนอะ
บางปานนั้น แซ่บด้วย
แต่ในร้านครับ ทำนี่จะไว้จักบาท
ยังมาฟังเลย
อยู่ไสอยู่ ห่วย กูว่าให้เพิ่น
ตุ้มมาใส่มาจากแสง
นี่ครับ กินก้อยเดิกครับผม ก้อยเดิกมื้อนี้ ขาดแต่ผักเม็กครับผม
ร้านของของมาแล้ว
ล้างมือแล้วบ่
โอ้ย ล้างมือยังขาด
เงี้ยต้องล้างมือเลย ให้ดอกหวานมวนผู้เฮ็ด
มีผู้เสียชีวิตอยู่บ่ฆ่ากัน
เตะล้างอยู่บ่เฮ้ย
ล้างจักหน่อยนะ
ล้างจักหน่อยนะ พี่หนัง
เอานี่วิจัยหางนะ
ครับ นึ่งข้าวฮ้อนๆ พร้อม โอ้ย กับก้อยเดิกที่นี่
ก้อยเดิก
ก้อยเดิก ก้อยเดิกครับผม สุดยอดแล้วครับ บรรยากาศ
เหยียบแตกเลยนี่
เอาไปบอกของกลาง
นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ ก้อยเดิก ฟักเนื้อน้ำพร้อม
ตรงวดอย่างเดียวครับ
เอาวดก็แล้ว
เอามาก็ได้เห็นมาแล้ว
โอ้ย มันเป็นหาหมอ หยาคือ โอ้ย บ่ไหวดอก หยาคนนี้ก็สิไป
โอ้ เป็นเหมือนเดิม
ไม่ เนี่ยเป็นเรื่องแค่ไม่แห้งเลย
คนวิ่งเลย
รอ รออยู่แล้วครับ รอ
โอ้ย เวลาตื่นเลย เวลาผมตื่น ล้มหัวลงนี่หลับเลยว่ะ
นอนบ่หลับเด้ ผู้เดียว ตี 3 ตี 4 เลย หลับอีกรอบนึง เพราะว่าก็จะเปลี่ยน
เวลานี่นะนอนเลย
เออ ร่วมบ่
ตี 1 ตี 2
ตื่นแล้วช่วงนี้
นอนเลย นอนจะได้มีเหนื่อย นอนหลายคน
นอนเขาป่าแล้วนั่งสายหาเหลาเลย
ยุ่งแบบว่านี่ โอ้ย ยุ่งหลายแม่ครับ
โอ้ย เรื่องไป ก็มึงกลัว
บ่ได้ว่าคือบ่เอากุญแจใส่กระเป๋าไว้แล้ว
เอาฮอตเลย
แม่
แม่
โอ้ย อย่าเพิ่งมาเฮ็ดเอาน้ำกินไรนะ
ปันได้ไหม
ปันหยังนี่
ปันหยัง
เป็นไงครับทางนี่แซ่บอยู่บ่
ได้การด้วย
โอ้ อยากอีกบง กลุ่มพ่อครัวตัวนี้
แล้วก็กินน้ำตาลหน่อยเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็สิฟักให้เบิดแล้วเบิดเลยครับ ตอนนี้พักกินข้าวก่อนครับผม ก้อยเดิก
ปลาก็เป็นตาแซ่บ
บรรยากาศนะครับ
นุ่มสาว
ครับ
สุดยอด
ยอดเลยครับ มื้อนี้ เมนูแซ่บๆ มาเอาบุญนะครับเด้อ มื้ออื่นครับผม
มันสิเผ็ด ต้องเอา
นี่ครับ กำลังเตรียมอาหารให้สู่พี่สู่น้องกินแล้วครับ
อาหารแท้ๆ มันสิเผ็ด ลมสิเข้า
แต่ตอนนี้พักกินข้าวนะครับ กินก้อยเดิกก่อน
หยัง
ไปแล้ว
เหี่ยว เหี่ยวบ่หรือหยัง สั่งเลยเด้อ บ่เนี่ยยังมาเช้าน้ำอัน
ครับ
มีผู้ตามหา น้ำหาเห็ด
เมนูครับผม แล้วก็เบิดเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศแบบนี้ กินก้อยเดิกครับผม
เนี่ยเหรอวะ
อยู่ดีมีแฮงครับผม ร่วมด้วยกันทุกคนเด้อ มาเอาบุญครับผม มื้อนี้
ฟังลำ
ฟังลำพร้อม เฮ็ดบุญให้แม่ใหญ่ครับผม บุญให้แม่ใหญ่ มีแต่พี่แต่น้องละครับ มาเฮ็ดกินก้อยกินหยังนำกันนะครับ นี่ครับ
แม่วะ นี่เด้ โอ้ย สองจบคุณ
เด้อ หกเด้อ ยังคนยังป้อได้กาแฟ
โอ้ย มาปิดท้องด้วย โอ้ย เยอะๆ อย่าโพดหลาย มันมีหมูเท่
เขาเอามาเลย
เปลี่ยนรถใหม่เนาะ สีม่วงเนาะ
ครับผม
สีม่วงก็มีเด้
ค่ำคืนนี้หลับฝันดีครับผม เดี๋ยวครับ กินก้อยเด้อครับมื้อนี้ ซื้อเนื้ออยู่เขียงเนื้อมาสดๆ แล้วก็มาเฮ็ดฟักก้อยอย่างนี้แหละครับ บัดทีนี้เฮาก็ ผู้ว่าก้อยผู้กินก็สุดยอดแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ หลับฝันดีครับผม มาเอาบุญนะครับเด้อ มื้ออื่น
ของเขาอยู่ดาว